ตอนนี้เปิดรับเพิ่มแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับสำหรับรปภ.ลงหน่วยงานคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับรายได้อยู่ที่559 บาทถึง629 บาทต่อวันนะครับทำงาน 6 วันหยุด 1 วันต่อสัปดาห์หรือว่า 26 วันต่อเดือนนะฮะ ก็รายได้ต่อเดือนก็จะอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนนะครับถ้ารวมเบี้ยขยันแล้วรวม OT แล้วนะฮะ ก็ ทางบริษัทมีบ้านพักให้ฟรีถึง 4 เดือนนะครับเอ้ยขออภัยครับบ้านพักฟรี 2 เดือนนะครับในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะฮะเป็นบ้านพักรวมกันห้องละ 3-4 คนนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ รอบนี้นะครับก็จะมีสัมภาษณ์ในวันศุกร์นะฮะที่ 10 พฤศจิกายนนะฮะที่จะถึงนี้นะฮะ ก็สัมภาษณ์เสร็จนะฮะก็อบรมต่ออีก 10 วันนะครับในช่วงที่สัมภาษณ์ เรื่องอะไรบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ทาง HR นะครับก็จะถามเรานะครับว่าเราเนี่ยเคยทำงานที่ไหนมาบ้างเคยเป็นรปภ.ที่ไหนมาบ้างเคยมีประสบการณ์มาบ้างไหมนะฮะก็จะสอบถามเบื้องต้นนะฮะแล้วทำไมถึงลาออกจากงานที่เดิมอะไรแบบนี้นะครับ การเตรียมตัวหรือว่าการแต่งกายในวันที่สัมภาษณ์นะฮะก็เป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มส้นนะฮะแล้วก็กางเกงยีนก็ได้นะครับแล้วก็เสื้อยืดแบบไหนก็ได้นะฮะขอเป็นชุดสุภาพรองเท้าหุ้มส้นนะฮะ ก็ สัมภาษณ์เสร็จนะครับก็จะเริ่มอบรมนะฮะเป็นวัน เสาร์นะฮะที่ 11 พฤศจิกายนนี้ครับถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับก็อบรมแบ่งเป็นภาคทฤษฎี 5 วันแล้วก็ภาคปฏิบัติอีก 5 วันนะครับ ในช่วงที่อบรมภาคทฤษฎีเนี่ยจะยังไม่ได้รับค่าจ้างนะครับแต่ว่าทางบริษัทจะมีอาหารมื้อเที่ยงเลี้ยงนะฮะ แต่พอเราอบรมภาคทฤษฎีเสร็จ 5 วันนะครับก็จะเริ่มอบรมต่อภาคปฏิบัติอีก 5 วันนะครับก็จะเริ่มจ่ายค่าจ้างนะครับในช่วงที่อบรมภาคปฏิบัตินะครับอบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะครับ เงินเดือนจะออกทุกวันที่ 15 แล้วก็ 30 นะฮะ 15 แล้วก็ 30 นะครับ แล้วก็ค่าชุดนะค่าชุดประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 ประมาณนี้นะครับก็ ทางบริษัทจะหักในเงินเดือนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆรปภ.นะที่ กำลังจะมาสัมภาษณ์หรือว่าอบรมนะครับการเตรียมตัวก็ไม่มีอะไรมากนะฮะไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจมาก็พอแล้วนะครับ โอเคก็สำหรับคุณสมบัตินะครับที่เปิดรับนะก็จะรับอายุตั้งแต่ 20 ปีนะครับถึง 45 ปีนะครับสำหรับรปภ.ลงหน่วยงานคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ แต่ถ้าใครเกิน 45 ปีนะครับก็สามารถลงหน่วยงานอื่นๆได้นะครับเช่นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือว่าจะเป็นตามหน่วยงานรถไฟฟ้าสายสีชมพูรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับโอเคก็หน่วยงานในสนามบินนะครับก็รับวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปแล้วก็รับเฉพาะคนที่ไม่มีคดีความเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครที่เคยมีคดีความมานะครับถ้าเป็นคดีเล็กๆอย่างเช่นคดีเล่นไพ่เล่นไฮโลหรือว่าอาจจะแบบ เสพกัญชาอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าครอบครองยาเสพติด ไว้เพื่อเสพอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถลงหน่วยงานอื่นได้นะครับที่ไม่ใช่สนามบินนะฮะลงได้ทุกหน่วยงานเลยนะครับแต่นะฮะแต่ต้องมีเอกสารใบสิ้นสุดคดีนะครับแล้วก็คดีความเนี่ยต้อง สิ้นสุดมาแล้วอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า3ปีนะฮะ จึงจะสามารถขึ้นทะเบียนสมัครรปภ.ได้นะฮะ ถึงจะได้ใบแบบทพ.7 แล้วก็ทพ.12 นะฮะ โอเคนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่สนใจสมัครรปภ.กับทางผมนะครับให้โทรเข้ามาที่เบอร์ 0946494994 นะฮะ 0946494994 นะฮะโทรเข้ามาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะ สอบถามอายุเท่าไหร่นะครับมีวุฒิอะไรส่วนสูงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากรปภ.ชายเนี่ยรับส่วนสูง160ขึ้นไปแล้วก็รปภ.หญิงรับส่วนสูง155ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จะสอบถามว่ามีวุฒิอะไรนะครับเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆบางคนนะก็อาจจะ ศึกษามาจบม.3 ม.6 อะไรแบบนี้นะครับแต่วุฒิหายนะครับก็วุฒิหายเนี่ยถ้าใช้เป็นวุฒิป.6 นะก็จะลงได้แค่เป็นบางหน่วยงานเท่านั้นนะครับและวุฒิการศึกษาป.6 เนี่ย ต้องจบภายในปี 2544 นะครับแต่ถ้าใครที่มีวุฒิป.6 จบหลังปี 2544 นะครับจะต้องใช้วุฒิม.3 ขึ้นไปเท่านั้นจึงจะสามารถขึ้นทะเบียนรปภ.ได้นะฮะโอเคนะครับถ้าใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0946494994 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนถ้ายังไม่สนใจก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจกดติดตามคลิปผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆและหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆหลายๆคนนะที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะก็ ถ้ามีเพื่อนหรือญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานนะฮะยังไม่มีงานทำนะครับก็ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้เลยนะครับเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทางหนึ่งนะฮะก็จะได้ช่วยเขานะฮะเขาก็จะได้มีงานทำแล้วก็เขาก็จะได้นำรายได้ในส่วนนี้นะฮะไปจุนเจือครอบครัวส่งลูกเรียนนะฮะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆหลายๆคนนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ